ไม่ไปวางจอยเลย
โอ้
ให้วางจอเลยน่ะนะ
ใครจะเสียทีนี้ใครจะเสียถามหน่อยดิ
อยากรู้ว่าใครสิเสีย อยากรู้
เดี๋ยวจะตีหัวได้เออ
สามสิบบาทไม่ได้คืนเลยว่ะ
ว้าว
ได้ละสิบบาทอ่ะ
สิบบาทมึงก็ต้องเสียคนละสิบบาท
อ๋อกูไปใส่ค่าเก็บ
มึงค่ากูท้ากูจ่ายค่าเก็บไปแล้วมึงเอามาพี่สิบบาท
เออโอเค
ได้เม็ดนึง
โอเค
นับเม็ดเลย
อุดลุงเลย อุ้ยมันลงแล้ว โอ้โหกระลุกกระลกไป
เออ เออ
เกี่ยวกับหนึ่งกับหนึ่ง
ลืมของเลย
กลับมึงว่าบัดเนี่ยกูจะที่เด้อมึงมาโทษกูอีกดิ ข้าวข้าวเพียง
อ้าวโทษอีกพอดีซ้อตัวน่ะ
เกี่ยวกันดี
ขนาดไปสูบอยู่หรอก
ใช้ซ้อเลย ขาวเบาหมดเลยเว้ยขาวเบาหมดเลยเว้ย
เห็นบอกพี่ว่าไม่เห็นน่ะ บอกว่าไม่เห็นน่ะ
อหย่างอีก
บ่ลงไหม
ไกลๆอย่างนี้ไม่เห็นบอกดิ
คิดว่านั่นถูก
โดนทิ้งก่อนดูลูก
สาวบาท
ลองเสียสามบาทไป
ฮะ
ลองเสียสาม
เออ
เสียสาวไป
หยุดไปใส่อ๋อ
บูบู
ใจแข็ง
บูเนี่ย
เออ
โตเลยเออนั่นล่ะหยุดไปใส่
ตัวชอบบอก
ไม่ซ้อบอก
หยุดหยุดดิ
สองเมตรว่ะสองเมตรหยุดเลยว่ะ
หยุดเลยหยุด
เห็นหน่อยเดียว
วางมือง่าย
อ้าวเดี๋ยวเก็บก่อน
ยากละเรื่องด้วยยากละอีพ่อใหญ่หายห่วง
บอกพี่มันวางง่ายจริงแต่ว่า
พี่กับชอบก้อนที่น้อย
ไปรุ่นหน้าของเราตรงเขาได้สองเมตร
ก็น่าเกิดกับหาเรื่อง
แบงค์ก่อนเลย
กัดบัง
กัดเข้ามาไหม
อุ้ย
เห็น
ไม่เห็นช็อกเลยแทงแรงกว่า
นี้กัน
ไอ้ที่ตอนเมตรนี่ว่ะ
เอ้า
เดี๋ยวมึงกลับลงอีก
เดิม
ขึ้นมาอีกขึ้นมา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 เออพอดีพอดี
รอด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 เบรกเบรก
เอียกเอียก
เออ
เออ
อะไรยัง
พอใจเสียเลยเสือ พูดเขา ปิ้ว
โอ้โหลงมา
เฮ็ดที่พ่อใหญ่เฮ็ดมันมันเนี่ย เฮ็ดมันมันเนี่ย ลาเฮาจังหวะนี้ล่ะ เออ เหลือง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  อย่าลงเฮา
เอ้านี่บอกเดี๋ยวไม่เห็นน่ะ
เนี่ย
นี่บอกเดี๋ยวไม่เห็นน่ะ
ยากแล้วนะ
อยากเลยอยากเอาไป อย่าให้ข่าวเป้กันแล้วกัน
โตมันได้อยู่แล้วเนี่ย
เอออยากเอาไป
เขาหิวแล้วจ้า
เสียสี่เลย
เอาคืนตัว
อ้าวอ้าวอะไรเกิดเนี่ยมาดูช่วยกันสิ
โอ้แก้วแล้วเป็นบ้านได้บอก
หยุดได้ป่ะ
อะไรเกิดเนี่ย
แนวแบบพอ
ไอ้ หยุดไว้เขาสนุกก็ได้ตัว
ลงมาได้เลย
เฮ็ดได้หลายอย่างไปเลย
นี่ปากอะไรท้อไปพูดซะ
เออ แล้วเนี่ย
โอ้ย
เออ
นก เอ็ม
อ่านี่อยู่ไง
ทีมงานนำ
เก็บไว้
ทีมงานนำทุน
นำ
ทีมงานนำทุนอีกแล้ว ครับ
เอากินไปเลยเอากินไปเลย อะไร
เออเบิ่ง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 
โอ้ยหนาตึบเลยกู
มานี่
เบิ่งเบิ่ง
ลงมาลงมา
โอ้ย
แม่นบ่
เดี๋ยวมือหนึ่งกูแหม
นี่นะเราละ
ไป
ไม่ลงวะ
มีขาวลงล่างเหรอ กงไว้เออพอใจ
จะเงียบ
นี่ตีเพื่อละปัน
เอาไปสิบบาท
เลยเนาะ
เรียบ
เฮ้ย
เอาไปสิบบาทที่เสือ
ลงไปเลยหยอดรถ
ยาว
เดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ย
เห็น
สนุก
อ่ะ
มาแทงแทงเลย
โอ้ยเสียแล้ว
อ้าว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 นะเร็ว
โอ้เบิ่งหลายเทื่อแทงมันแทงมันแทงเลย
โบเบิ่งหลายเทื่อนะแทงเลยนะ
โอ้ยเขามีขึ้นอยู่พี่แม่เขาก็เสียแล้ว
เออแม่น
ไอ้สิบบาทเขา
เอากับไผ่
ได้อีกสิบบ่ได้อีกสิบแม่นบ่
เอาโอ้ย
อหย่างวะ
วางขวาเยอะเลย
อย่างวันนิดเดียว
มันเป็นตึกมันแตก
โอ้ให้คนแก่เขาคนแก่เขา
เอาลงหู้เลยมันกินกระตือก
ทำอะไรได้นะ สงสารเขานะ
เซ็ตหนักก็ก็
ให้คนแก่เขาไหมนะ
หน้าได้เลย
ดึงห่างหูเกิน
โอ้ยเกิน
โอ้โห
หมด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 
บอกแล้วลูกพี่ผมแม่นว่ะ
หมด
ผมก็ต้องแม่นนะให้ลูกพี่ผมแม่นพอเลยเด้
เกินหมดเกินหมดเกิน โอ้
โหดปวดเลย
เออพอ
เบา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 
เอาเลยเด้อ
เหมาที่ผมสิบบาทนี่นะ
อะไรกันเออเออเต้อะไรเนี่ย
ก็ท่านได้เห็นหูตะเกียอยู่นี่
ทางลงไปรถ
อยู่ไหนมันเป็น
มันอยู่ใส่ว่ามือนี่วะ
กันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
วะ อย่าตีกันเลยนะ
โอ้ยหนาอยู่ว่ะมือนี่วะอีกกงไหม
เฮ้ย แม็กกี้เด้อ
ปื๊ดโอ้ยจะขี่โกงขี่โกงอยู่นี่ว่ะ
เอ อ ทางไหนก็ได้ขาวนั่น
เยี่ยมบากให้มูมาเลยนะ
ซื้อ
เยี่ยมบากให้มูมาจ้ะ
คือว่าเสียจังวะขาวที่หูจะเข้าเลย
ปึ๊บเลยแหละ
รอรอรอให้แม่กันกูเดียวกับว่าแล้วมึงเนี่ย
เห็นมันนี่พ่อใหญ่ มันรอเสียบมันเลย
ไม่มีอะไร
รออย่างเดียวเด้ลูกไม่รอเนาะ
โอ้เดินไปตามเดิน
โอ้โหถ้าคนแก่เนี่ยนะ แค่ทีเดียวก็จะตายแล้วลงมัวเบิร์ด
โอ้สนามมันไก่ไปแล้วนะ
นั่น
ไว้คุยแล้ว
บ่เอาละ
เอาเอา
มันไก่แล้วบ่
โอ้โห
เอ
เสียบแม่
โอ้
เอาไว้คุยหรอก
อ
เอาเอา
เอาไว้คุยแล้ว
ได้แล้วเมื่อกี้สิบบาทนี่อีก
ไม่เฮาดอก
ส่งคนหมดเลย
ดำเท่าไหร่เนี่ย
สนุกลูกอ่ะ
ไว้คุยเด้อ
ดำเท่าไหร่เนี่ย
ดำสี่ ห้า
โอ้
เออโอ้ย
โอ้ย
พอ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 
สี่ห้า
มามามาเบาเบา
พอพอ
ไป
เจ็ดอีกวะเจ็ดได้วะ
จะนอนไง
จะอ่อนไป
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พลาดก็
จนดากเงืองเลยแม็ก
เสียวเลยเสียวเลย
เอาใหม่เอาอ่ะ
แม็กจนดากเงืองเลยนะ
โอ้ยอ่อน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 
สิบวางไว้ให้แล้วเนี่ย
ผมนี่ก็ยังไม่เห็นหูเธอนะ
สองเม็ดเห็นแล้วนะ
ที่สอด
หรอ กล้าเลยวะ
โป๊ะแห้งๆเลยกันแล้ววะ ได้ลงนะ
เอาวะนะ
แต่มันแทงเขามันแทงเนี่ย
เจอแทงเอาคนอีกเช้าบาทนี่แหละ
แค่นี้
แทงหูเดียวนั่นดูดิ
ก็แล้วกันเออเอา
ดิ
เออ
เออ
โอ้
มาวันนี้นะลูกถนัดละ
มาละ
ว่าเขาเก็บอีกแล้วว่าเขาเก็บอีกแล้วเอาเอารอบกันเลย
โอ้ซีดซีดซีด
โอ้ยโดดได้เนี่ยพี่แม่
เฮ้ย
แทงซื่อๆดิ
เต้นลงละดอกนี้ได้ก็เต้นลงละเอาละ
เอาลงเส้นเนาะ
เอาเต็มตุ้ง งามซ้อนคอกัน
เออเห็ดมันอยู่ไง
ไม่อยู่ดี
เสียดเสียดจังไหนก็ต้องเสียดลูกเนี่ย
ของไอ้ท็อปซ้
พี่กล้าแทงสนุกมันเลย
เงินรอเราอยู่
มันคมด้วยวะ
น้ำเงินรอเราอยู่เอามา
เออ เอาละ
จะบอกจะบอกว่าถ้าแดงไม่ลงอาจารย์เลิกเล่นเด้อ
จูไป
เอ
เอาว่ะเอาสนุกเจ้าของเนี่ยนะ
อ เดิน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 ไปเลยเดินไปเลย แล้วใส่กระว่างไปเลยฮะ
ไม่ต้องว้าเห็นน้อย
เห็นหน่อยเลย
ต่อไปเลยไม้แรกเราโอ้โห
เดี๋ยวเขาว่าเขาอีกอื
เนียนป้า
เออเดี๋ยวเราว่างจะชัด
มเอา
โอ้ยอาจารย์โคตรดีเลยเว้ย
เอาละ
โอ้ขอโทษแม็ก
ไม่แก้หรอกพี่แม่ไม่แก้หรอกเราให้ที่สวนแทง
เออไม่ต้อง
ไม่ได้
ได้
แก้
ตั้งใจเลยแม็กนะขอโทษ
บ่แก้ก็คือนาเกลียดโพดมึงโมบอกไปใส่สิ่งไว้จักเทีย
เนียนฟ้าดำโอ้โหทำลงอ่ะ
เอาก็เอ๊ะ
ไม่ลงเลยของมันแล้วมันนะ
เออเทียกูเออเทียนากูก็สิไปสิ่งใกล้ๆสิ่งเหมือนกันนี่นะ
ไอ้อันนี้อารมณ์มาบ่ได้
เออมันย่ามูเบียมูไว้ให้
บ่ได้บ่ได้ สิบบาทนึงนะอารมณ์อารมณ์บ่ดีมา
เออบ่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 
อุ้ย
คู่อะไรกุ้งโดดไปไอ้ที่ไปเลย
เออ
เขาโดด
เออ
เออเป็นไหน
โดดตรงนั้นไปเลยอ่ะ
เออ
เป็นไหนสูงมากเงืองย่องบ่เฮ็ดสอนเฮ็ดเขาอ่ะ
ได้ล่ะเออ เดี๋ยวลูกฟุกอ่ะ
เออเป็นไหนล่ะ ลาบบ่บัดเนี้ย
วางสนุกไปอีกก็เปียงห้อง
หยุดเลยบัดเนี้ย
เห็นหน่อยๆเนาะ
โอ้ยโดดเฉยเลยวะ
เออ เป็นไหนสูบัดเนี้ย
เห็นหน่อยๆเลี้ยงเท้าเนี่ย
เอาเบิ้งหูนั่นพุ่นอ่ะ
รอบตัวรอบตัว
ไหน
หายแล้วตัวน่ะ
ตัวพรึบพรึบ
ลงลงซื่อๆเนาะ
หายแล้วทิศ
ไหนมานี้บาดเนี่ย
หายละเด้งขึ้นมาหน่อยๆกันหายละ
เริ่มหุนละเอาเริ่มหุนละ
เด้งหน่อยอร่อยแน่
เก๋ไอ้
ลูก
ลูกเด้งจะเตะลูกล่างลง
โอ้เต็มไป
เต็ม อู้
ป๊าดตัว
ยอย่างวะ
อียังได้สอน
โอ้ยหนีขาวเลยทุกคนว่ะ
คือหนีข่าวดีแท้
กล้องหนีขาวได้ไหมลูกนี้
อยู่แล้วรถอ่ะ
เอาสู้เหรอนึกว่าหนี
มามา
เอาแม่บอกว่ะ
ข่าว
มามาพอพอพอ
โอ้ยจะบ่เบิ่งแล้วนะ วิ่งอย่างวะลูกดิ อ้าวดูเครื่องหน่วย ต้องเต็มใบ เบิดท่อน้ำเงินหมดอ่ะนะ
ฟักไปดิ
ตั้งแผนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยนะ
โดดยังไงวะ
ลงบนแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่างวะขาวอยู่หมดละไป
เอ้าเดี๋ยวเดินแล้ว เดิมเดิมเลยพี่เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนคิวเลยดิ เปลี่ยนคิวใหม่เลยดิ
เข้า
โอ้ยอย่างนี้เสียดายสอบแค่แบบนี้ได้ ยอดแท้แท้ยอดเด็กขึ้นมาหา
เออ
เออมาขอไม่ดิ
ยาคูพอได้ไหมน้อย
ขอไม่ดิ
พอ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 เอ
เออ
เอาล่อเอาล่อ
เยี่ยมเก่านี่ล่ะมาดิ
อ รอรอดูดูรอบ่อยๆแบบเนี้ย เน้นๆนี่พ่อใหญ่เอา
แทงดำข่าวไปนะ เดี๋ยวไม่ลงมันตายเยอะนะ
ผู้ใดมาเห็น
เน้นละ
เยี่ยมเก่าบออยากได้เลี่ยมนี่นะเมื่อกี้นี่นะ
ลงลงจะลงมันได้ยังดอกโคตรโคตร
โอ้ยเนี่ยมันติดาดไม่แดงเลยนี่นะ แบงค์ร้อยนะ
ได้เหลี่ยมนี่นะเมื่อกี้นะ
เริ่ม เริ่มสิเบิดแล้วนะ
ได้แล้วเริ่มได้เริ่มก็ได้
สองหนึ่งนั่นบ่ครับ
เปิดพูด้าสองหนึ่งพูด้า
เฮ้ยเอาแทงตูดมันเหรอ
ตีบ่โอ้ยตอกกองที่ไหน
ลงเลยดิ
ลงก็ได้นะ
เอาอันนี้นะ
ไม่ลงมุมเลยดิ
เอ
อ่าขึ้นละ
อ
เอาเลยกันอยู่กันละ
ละ
ให้เลยล่ะ
ไม่ลอยแล้ววะ
ละเอาละ เฮ้ยมานี้มานี้พ่อใหญ่แกลงไปสักก่อนเออ
โอ้ เออลงไป อยู่เลยเด็กแค่ลงเด้อเดี๋ยวลงล่างหน่อยเออ
เดียวเท่านั้นละ
ดูยาวลงมา
โอ้ลาดอกน้อยเดียวเท่านั้นละ
โอ้
เด็ก โอ้เลยดิ
ใจเนาะโอ้
แม่มึงอย่าหน้าบูดเลยแม่
ยานาบูดลาย
เออกำไรอยู่
เอาอย่าไปเปลี่ยน
เฮ้
เฮ้
ย
ยเอาห้าสิบพี่เอา
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
บอกห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบจ้า เอามาสี่
เอ้ยมันบ่มีใครบังซีหรอ
ซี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 บุ้ยไข่ซี
มีใครซีหมา เออสองสามรอบจบ
ย่ออะไรเนี่ย
บ่มีใครดิ
ย่ออะไรเลยเนี่ย
เออ
เออมึงนี่ใครอ่ะ
บ่มีใคร
ผมมันสามสิบเนี่ยแหละที่จริงมันก็สามสิบอยู่แล้วมันบอก
เอากับผู้ใดจะพูดนี่
สามสิบมันก็ต้องห้าสิบตัวแล้วนี่นะเพื่อนน่ะ
เอามันบ่มัน บ่มีใคร
มันการเกมมันสามบาทแล้วดิ
มันบ่มีใครมันสามต่อสี่
แทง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 เวลาเดิน
สามต้นห้านี่ล่ะ
สามต่อสี่มันบ่มีใครนะกับที่การ
สามไม่ทำไม่สามต้นสี่แล้วบอกสามต้น
เออมันบ่มีใครสามต่อสี่
ต้นห้าตัวเนาะ
ถือว่าไว้ตกลง
ถ้าถ้ามีใครสามต่อห้า
ถือว่าไว้ตกลงตกลงกันไหม
เออ
ว่า
ตกลงกันไหม
กติกาเอี่ยว
เฮ้ย
เดียว
ตามกติกาตัวถึงต้องแล้ว
ตกลงกันไหมสรุปแล้วเอาอะไร
เมาบ่มีใครสามต่อสี่
โอเค ไป
มีใครสามต่อห้าก็จะกับขึ้นใส่ใครเนี่ย
เพื่อนคือเพื่อนไม่ว่าอะไร
ขึ้นอยู่บ่
นี่เขาครบเลยวะให้เปิด เสียงดังตัวในนี่
ใส่ใครอยู่บ่
เออแม่
มีคนบอกเลยเสียงดัง
เออใส่ไข่น้ำเด้อบัดเนี่ยบัดนี้นี่ใส่ไข่เราเป็นสามต่อห้าบัดเนี่ย
โอ้ยเรียนมึงกินดีพี่นี่ดี
ไอ้เคสตอนนู้นสิเสียงดังเหลือเกินนะ
เขียนกติกามามาพวกเองคนผู้น่ะ
เออ
กติกาไม่ของมันนะ
อันเดียวอ๋อ
เอากติกามาจากบ้านเลย
กติกาไม่ของมันเนี่ยนะ
เสียงดังจังเลย
ซ่อมห้าสิบบาทแม่
เอาเออกูข้างนึงกูใจายค่าเกมเลย
ข้างเขาอีกนะพี่แม่
ก็ร้องมาที่เนี่ยแทงที่เดียว
ตอนที่สองสามเนี่ย
ข้างบ่ข้างบ่
นี่แหละสามต่อห้ามึงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเสียดำเลย
เออเจ็บเลยดำมันนะ
ลุงเสือเอาไหม
เสร็จแล้ว
ดำไปยัง
ดำสักคน
สร้างนี่เติมแล้วนะ
ลุงเราแม่นกว่าลุงนี่เราแม่นอยู่แล้ว
มาจากสร้างนี่เติมแล้วครับ ไม่ขัดศรัทธาเขา
โอ้ดีมากดีมากเลยว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเกือบเลยล่ะ
สนุก
โอ้ยเข้าไปหันมาเนี่ยน้องเสียรถ
ทางหลายหน่อยก็ท่องอืด
ไง
ดูละ
แล้วเข้าไปซื้อ
ยอมแล้วนะท้องแข็ง
ดีเฮ็ดอิพ่อใหญ่เฮ็ด
ไม่ไม่ยอมแล้วกินอัดให้แล้วมันอืดแล้วยังท้องอืดแล้วยังไม่ยอมอ่ะ
ยอม
ข้างนึงข้างนึง
ข้างเลยมันก่อนน่ะพี่พี่พี่
เฮ้ย
หายกัน
พี่พี่พี่เอา
อะไรนั่นแหละ
ผมได้ขึ้นพอดีเนี่ยเห็นบ่
มีไข่แล้วใช่ไหม
เออเอ้ย
เอ้ยเอ้
อะไรวะเนี่ย
ย ไอ้คือเล่าเนี่ย
อุตส่าห์ว่ะ ไอเสียงนู้นโต๊ะนู้นเสียงดังเหลือเกินเลยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
รำคาญ
เสียงดังให้เว้ย ไปหน่อยมือปัดซ้ำมันน่ะ
ออกปากรำคาญไม่เจ้า
เออ
โอ้
โอ้
ย
ยอย่างว่าห่างแท้
เอาไปเด้งมาบัดนี้
เอาละ
คือไข่เนี่ย
เด้งมาเอ
มาอยู่เลยเนี่ยอยู่ละสองคิวละ
อ
โอ้คืออ่อนเถอะว่ะ
ปิ้ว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 
คืออ่อน
คิวคิว
เบื้อง
แท้
อะไรวะคิวนี่น่ะ
ต้นนะเบื้องต้นนะ เบื้องต้นเราได้เงินไป
ตรงนี้ไม่ได้แค่แดงยังไม่ลงเลย
ลงแล้ว
ใครมาบนลงเบิดกู
เออ
บ่ลงกินซอกคุณนะกินซอกกินเลี้ยงคุณนะ
หายไปหายไป
โอ้ได้ไข่
ใครอ่ะ
เบิดสมาธิ
เบื้องต้นอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกูได้สองเมตรเด้อ
ได้เหลืองละได้เหลืองละ
สองเมตรยังใจเบิดแล้วบ่ได้เที่ยวบ่ได้หยังหรอก
เฮ้ยลง
ใจจนเบิดแล้วนะอีพ่อใหญ่
เรื่องว่า
ขาวจนม้วนตรงนี้เลยล่ะ
ยังพอพอดีใคร
เขาใส่ดอก
เอาเขาก็นั่งยิ้มมันก็ซื้อนะ
ก้างดอก
เขาไม่ได้เห็นอย่างซะนะ
ยุ่มกันเลยดิ ยุ่มกันเลยดิ
ให้เขาให้เขา
เออใครเนี่ย
โอ้ย
เขาไม่ได้เห็นอย่างกัน
โอ้ย
อย่างวะ
มึงแม็กเขามีไข่เลยได้แม็กมึงรู้แล้วหมดอ่ะ
เสียบพี่ไหมเสียบเลยเสียบเสียบรถ
กินนั่นนั่นกับใครวะกินซอกอ่ะ
พี่แม่นสักอย่าง
รู้ง่ายๆนะเหลืองกันเลยนะโอ้โห
โอ้ย
ลูกพี่แม่นนี้
สาม เด้ง
เด้งมาน้อยแล้วไปเออพอใจละ
พอ มาหยุดเออ ใจแล้วท่านนี่ก็เอาละ
ไม่ต้องอีกหรอกไม่ต้องอีกเบิ้ง กินเหลืองอะไร
ห่างใช่ปะ
กินยังกินซอกกันละเด้งแล้วรถ
บังไว้ใส่ เห็นไหมบังไว้เออ
สามสิบละ
เสียงไป
กินซอกกินซอก
ไม่ต้องให้เบิ้งหรอก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กันละเด้งรถเออจะลงจะลงจะลงพอ
คนน่ะ เฮ็ดให้หนัก
เอาหลงอ่ะ
คนน่ะตั้งแม่ตั้ง
ชี้นะ
มีอีกทีแล้วเนี่ย
เปิดที่แทงกินไล่เลย
มาแล้วเชิงเชิงไก่เชิงมาแล้วพี่
ไอ้เสื้อต้องเจอกับ
เราเป็นพวกแหม่
พม่าวันนี้
เจ็กสามได้ครับ
เตะไว้
ไก่
เอิน
โอ
เชิงเนี่ยเจอพม่านี่
้ยตันดีเลยวะ
มันแลนก่อนแลน
นะ ขึ้นไป ขึ้นไปลูกเออ
แรกออกกลมก่อน เอาสิบบาท
เดี๋ยวเจอพม่า
เอาแรกแรกสิเจ็กสามได้รู้แล้วนี่ปะ
เห็นบ่ล่ะ
นี่สอง
อ้า
มาพี่ลุมมาลุม
ว อาครับ
เรือติดบ่
แม่ครับ
แลนก่อนเฮาหน่วย
แรกออกตุ่มก่อนใจเย็น
เจอพม่าเข้าไปเป็นไงมั่ง
นี่เรื่อง
ที่บ้านเราฝนตกก็ไม่ได้
เสียบเสียบ กลางแล้วเนี่ย
บ่มีเอาจังไหนตั้งใจแล้วนะ
ครับเจ๊ครับ อยู่ครับผม
เออใครเนี่ย
อาจารย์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 
เอาอีกไปไงเฮ็ดเฮ็ดมักไม่ได้ไม่นี่ละไม่นี่ละ
ตั้งลำมันยังงามไป
เดินตึกรถเฮาเดินเดิน
เออ
อืมรอดกองมาเนี่ย
มาหน่อยนึงค่อยมาตาย
โอ้ย
ขามาหน่อยนึงจะน้อยเดียว
โอ้ยรอดกองนะพูดเอ้ย ทิ้งอ่ะ
ได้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 
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย มัน
เฮ้
เอาลงได้นะ
ม่วนบุระ
แห้งมันแห้ง
เออควายกับควายขาวบ่แรง
ไปก็ขาวอยู่นี่นะ
ก็แทงเบาๆแล้วนะเมื่อกี้
ขาวบังอยู่แล้วนี่ได้แล้วเมื่อกี้นี่
มานะลุง อีหยังเนี่ย อุ้ยตายแล้วบ่ลง
จะเรียกว่า
เออเอาไปได้ยังกับว่า
มามาเช้า
แล้วเขาแล้วแต่เขาว่าเขาจะกินอะไรนั่นน่ะ
อะไร
เด็กแค่
ถ้าได้กล้าเลย
เด็ก เด็ก
เออ เอาม้วนเราได้เหรอวะ
ลงลงบนลงกับไฟมันจะร้อน
ม้วนเสือ ไม่หยอด
ลมที่เขานิยม
อยู่ดี
เฮ้ย
ห้องบ่ห่อลูกแม่นนะ
อย่าลง ย่านขาวประคองกัน
เบิ้ลเลยเฮ้ยเบิ้ลทีละลูกเบิ้ลคนละลูก
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
มันอยากได้มันอยากได้มันเขาเขียว
คนละลูกคนละลูก โอ้
ดูพี่
กันนะ
เอ๊ะเฮา เอากูเท่ายังเท่านี้เหรอเนี่ย
ไปไก่ไว้ไว้เสียบเลยฮะ
เบิ้ลสบาย
ฮะ
เฮ้ย
ทำไม
ไอ้นี่ผมมีใครแล้วเดี๋ยวนั่นน่ะ
เนี่ย เหลือเท่านี้ เสียไปสามบาทนี่ว่ะเสียยี่สิบนี่ว่ะ
นี่เดียอีกนะนี่เดียอีกนะ
เอ้า อ้าวแม่นแท้กันดีแล้ว
นี่เดีย อีกอ่ะ
แม่งคนแม่งบ่ได้
ป๊อกป๊อกแค่ลงนี่ขาวมันบังนี่แล้วนี่
เฮ้ ย
ไงวางเลย
วางเลยวะ
วางเลยวางเลย
โอ
บ่นั่นไป้เห็นหน่อยๆเอา
เอาบินแล้ว
แรงแรง
วางเลย
เอ้าเฮ็ดเฮ็ดให้หน่อยซะ
เห็น
สนุกสนุก
เห็นฟังเดียว
เอาให้คือสิบบาทนะนะ
มาสองวะ นี่แหละโดดนี่
ไอ้คือสิบไป
ลองดู
โตที่ก็ดีได้ไรเศร้าแล้วกันดีนะ
มันมีเขียววองอยู่
โอ้โหเออ
มันมีเขียววองอ่ะ โอ้
สาบาทกับไป
ยอยากแพ้แท้
ลูกพี่เหลียวมึงนานแล้วกิน ต้องเท่าไหร่เลยยี่สิบ
สาว
โอ้ แล้วลูกพี่เอาหน่ะวันนี้ไปเจ๊งมันสว่าง
ใหม่ๆคือลงห่าวเลยเฮ้ย
เอา
โดดไหมโดดไหม
เฮ้ยเอาเบอร์เลยเฮ้ย
โดนนะลูกพี่มันโดนนะ
อุ้ยลงเอาปุ๊บ
พูด มันเข้าเลยนะตรงนั้นเด้อ
ที่เว้ย เออเนี่ย
เอาเลยเบิ้ลห่างได้หมดนะ คือเบิ้ลห่างได้หมดนะแม็ก
ทีหลังทีหลังจะวางอีกนะจำไว้
ยังยัง
ทรงเบิ้ลห่าง
ถ้าเราไม่ถ้าเราให้
เบิ้ลห่างเหรอแม็ก
เออ
โอ้ยแม่นเลย
โอ้มันเห็นแผลแล้วอ่ะ
เบิ้ลห่างเหรอแม็กเบิ้ลห่างว่ะ
ก้ม
โอ
เห็นแผล
ตา
้
โดน
มก้ม
ยขาว
แล้ว
แทงแม่นขนาดเลย
มันเจอยากอยู่ติ เฮ็ดยังไงเฮ็ด เดินมันหาสิ่งให้เขานะบ่จอดอก
โอ้ลงไปกันหมดเลยเนี่ย
เอ
จอกเอา
มาพี่
้ย
ป้าดเอาซึมมาซะสอน
จอก
มามามาเข้ามาติมนะ
โอ้ยซึมไม่ซิ่งกันซะเนาะ
มันเช้านะ
เอาฟาวแล้วน่ะ
ต้องที่แล้วลักษณะเนี้ย
เออได้เออ
เอา
โอ้ตายสอบ
ไอ้พวกเราไอ้
สู้เปล่าสู้เปล่า
ยากอยู่ในประเทศยากเนาะ
กันกันไป
สอบสาว
เก่งมากดิ
เฮ้ย ไม่ลงเฉยวะ
เอ อมาเรียมเรื่องดู
โอ้ยเหลือง
กันกันเดียว
อุ้ยเสียดาย
พวกไหนพวก สิได้มาซะยันซึมยันกันนะนะ ยันเขาแท้เหลืองอีกเดียว นะเด็กมา
เออ
โอ้ย มันเพื่อแดงนะ
โอ้ยมันจะโยกคักแน่เนาะ
ต้องกลัวขึ้นด้วยห้องโอ้ยเลยว่ะ
เบิดกระหม่องเลยไปเลย
หาเลยว่ะ
โอ้
ยังงามเลย
โดนโอ้ยแหงโพดเป็นแล้วจะเป็นแล้วไป
เออพอพอ พอเออมันขึ้นแล้ว
เอา มาสิ
เสร็จเลยลูกพี่เสร็จเลยวิ่งขาวเลยลูกเนี่ย ปึ๊บ
หมดเลยเรา
อ๋อขาวไปที
เสียเขาทวงตัวกลับกินลูกขาวเนี่ย
เบิร์ด เบิร์ดเหรอนะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เม็ดอ่ะ
ตีเดียวจบมันนะเบิร์ดเลยเหรอ
ตรงที่สอนมาเนี่ย
เออ
ตบเลยตบเต็มเลย
บ่เต็มเลยจำป้ายแล้ว
ตบเต็มเลย
โอ้เทียบยังไง
เออ
จำป้ายแล้ว
จำป้ายแล้วนะ
โอ้
เดียว
ย
เดียว
อ่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยดูยังไงจะบอก
ฮ่าฮ่า มีเท่าไหร่วะ
อ่อนโห
อ่อนโพดสามสิบพละสอง
อย่างว่าแทนรู้ที่กินไล่เลยว่ะ
โอ้ยอ่อนว่ะ
อ่อน
กาว่าสิพากันเห็ดจากชั่วโมงเนี่ย
จอหมดอ่ะ สามสิบสามสิบอ่อนโพดเอออ่อนหมอ
เออรู้แต่ว่าอ่อนพูด
เอาให้สาสาวะ
โดนปาก
อ่อนเดียว
เอาสี่สิบว่ะ
อ่อน
ไล่แกแต่รู้แทงยากกว่านี้บ่เอา
หล่นปาก มันแทงไวโพด
จอไว้ลูกพี่มัน
ที่ไก่มัน
แข็งนะ
เจ็บดีเลย
ต่อมันโดนเนาะ
จอเลย
ต่อมันข้างเขาสิบบาท
เออจอมรถดำอยู่ดีอะ
เออไปเลยเอ
ได้ข่าวอ่ะ
โอ้โห
อจอมีใครเนี่ย
เอาสาวบาทขึ้นมา
ไม่ยังมามา
เอาสาวขึ้นมาเอาสาวขึ้นมา
โอ้ยกล้าโอ้
อีหยังได้ไหมเนี่ยโอ้สีแทงปากออก
ไอ้ครับ
เลี้ยงเป๊ะไปที่นี่นะ
โอ้สีแทงแปะ
มาไงมาไงมาไง
โอ้ยขันรู้สิเล่นเต็มมือบาทเป็นผู้ใดนะ
บอลมาเนี่ย
ตาเย็นแก้วนะ
ใจเย็น
ก็เราหลงญาติตั้งดนเลย
ไหน
ตามน้ำกัน ลงยามไปเลย
จ่อให้แล้ว จ่อให้แล้ว
โอ้มันควบกับโปงเขาเลยว่ะ
เออไปไหนละสี่สิบอ่ะ
สามสิบ
เอาใครแล้วนะกับสี่ตัวละ
ลูกเด้งนอนไม่ชอบไปชิง
เออ
สามสิบดำอ่ะ
เอากับสมบูรณ์ดิกับสี่สิบแล้ว
เออสี่สิบ
นับทั้งหมด สองเป็นสี่สิบคุณ
โอ้หักข้างว่าผิดตรงนั้น
เต่งเลยนี่นี่กันเอา
หักข้าง
ไม่อยากหักกับยาแล้ว
ฮ่าฮ่า
เหี่ยวคนเดียวไปเหี่ยวกัน
นี่การผม